ร้านKawip Shopมีบริการ แมพ ต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ไอดีไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวกไอเทมในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะ แล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี Pass นะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไอเทมเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนเลยครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันเราฟุกอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมาสอนทำของใหม่อีกสองอย่างก็คือ อ้วกกับอ่า skill มังงะนะครับผมนะก็เป็นสองอย่างซึ่งผมยังไม่ทำเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแค่ไม่ใช่บอกว่ารีไอคลิปนี้เนี่ยนะเราจะรีวิวแค่ไอ skill อ้วกนะส่วนมังงะผมยังไม่ได้นะแค่รู้วิธีการทำไปเฉยๆนะยังไม่ได้นะครับแม่งเกลือนะลันเจียนแม่งเกลือนะครับผม โอเคเรามาดูว่าไอ skill อ้วกทำไงก่อนละกันให้เราไปที่เกาะใหม่นะครับเกาะใหม่ก็อยู่ข้างหน้าเลยนะจะเป็นเกาะที่เขาเอามาจากเออร์โซนนะครับก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันนิดหน่อยนะครับดูดินะเป็นโซนแบบโซนขยะนะ <laughs> ของต้องใช้นะครับผมในการทำนะครับผม ในการที่จะต้องทำไอ้ อ้วกเนี่ยนะต้องมีถังขยะนะครับ ถุงขยะที่ถังขยะถุงขยะ มันนี่นะครับตังกับ อ่า toilet ไหนวะ toilet อ่าสามอย่างนะครับผมแล้วก็ตังประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านนะ โอเคครับได้มาแล้วคุณดู นี่ครับ ก็จะเป็นท่ายืนแบบเดียวกับโอโลโซนเลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นท่ายืนเดียวกันเลยนะเนี่ยท่าวิ่ง <laughs> ท่าท่าวิ่งเหมือนกันด้วยนะเออนะครับผม โอเค เออมันใช้ค่าอะไรอ่ะน่าใช้ค่าค่าหมัดอ่ะ นั่น ขอลาเลียแตดหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับมาลองกันว่า skill เป็นยังไงนะครับผม ก็ไอเทมทุกอย่างนะครับผมสามารถหาได้จากการสุ่มกองหรือจะตีพวกนี้หาก็ได้จะเป็น drop toilet นะอันนี้เป็นอันนี้เป็นไอ toilet นะส่วนถังขยะเนี่ยนะครับผม ถังขยะเป็นถังขยะอีกแล้วถุงขยะ ถุงขยะก็น่า drop จากไอ้พวกนี้นะครับผมนะ ส่วนอ่าบันนีเนี่ยผมไม่รู้ว่าหาจากไหนแต่เราว่าสุ่มดีกว่านะครับสุ่มสุ่มเลยนะไอเทมทุกอย่างในเกมคืออยู่ในกล่องหมดแล้วนะครับไปสุ่มทั้งหมดเลยนะสุ่มไม่ได้ก็ลองแบบว่าสมัคร ไอ ดี กันแล้วก็เทให้หลักอะไรเงี้ยน่าจะง่ายกว่านะไม่ต้องมาตีหรอกนะครับเสียเวลานะครับ <laughs> โอเคมาลองกันนะครับผม skill แรกนะครับ skill Z นี่อ้อ อ๋อ ไม่อัพเลือด <laughs> ไม่เป็นไรลองกับมังกรแรกก็ได้นะครับ โอเค skill Z ประมาณนี้ นี่ เอาเรื่อง skill X อะไรอะ อ๋อปลาเอ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี cooldown เหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้มันต้องลอง ไม่มี cooldown อย่างนั้นเหรอ นะครับเดี๋ยวขอลองไปตีบอสดูหน่อยนะคุณดูนะเพราะมันไม่ไม่มี cooldown ไหมเนี่ยดูดิ เฮ้ย นี่น่าจะเป็น อ่าของชิ้นแรกเลยที่ไม่มี cooldown นะครับในการใช้นะเฮ้ย แรงหรือเปล่า ดูกันว่าแรงหรือเปล่า ใช้กล้วย กล้วยกล้วยไหนวะกล้วยใช้นี่ปะ โอเค ไกลไหม เฮ้ย เฮ้ย damage ก็ไปทำเออ อ๋อไม่ได้อัพเลยอะลืมไป <laughs> เฮ้ยแต่แต่แต่ผมว่าโกงนะ เฮ้ยมันมันไม่มีแบบไอ้นี่นะ cooldown ดิ เอาไปสแปมได้เลยนะนะคุณดูดูดิ เชี่ยแค่ skill สอง skill แรกมันก็จามแล้วอ่ะเนี่ยเอาไปครับผม skill สี่ อ้าว อ๋อเหมือนเป็นการจับใช่ไหมขออีกทีนึงนะรอรอ cooldown แป๊บ นี่ถุยถุย เชี่ยโกงจัดเลยนะ อ่ะเอาไป skill สี่ จับพ่นอ้วกใส่หน้าตายเอาแค่เนี้ยโอเค ต่อไป skill V ปล่อยกลิ่นตัววิ่งใส่แม่งเลยนี่เอา skill อื่นดูเฉยๆนะแต่ skill X นี่โคตรเท่อะ โกงอะ แล้วมันไกลด้วยนะไม่ใช่ไม่ไกลนะ ดูดิ เฮ้ย เอาเรื่องนะ นะครับผมต่อไปเรามาทำมังงะกันนะครับผมนี่คือทำทำ skill มังงะนะครับจะเริ่มแล้วต้องมีมังงะก่อนซึ่งมังงะที่หายากสุดในเกมตอนนี้คือ Shadow นะครับก็คือการเอา ออฟเดี๋ยวมาลองดูนะ นี่ครับ ไปลง dungeon นะครับผมแต่ผมขอไปลงแล้วกันนะซึ่งโอกาสดอกก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มังงะ สามเปอร์เซ็นต์ นะเราเราเราต้องการนี้นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเดี๋ยวขอเรื่องอื่นเดี๋ยวผมไปสอนหานะครับอันนี้ก็ช่างมันปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ส่วนสองอย่างก็คือ สมุดนะครับผมโกคู กับสมุดนารูโตะอันนี้นะครับผมสามารถหาจากการสุ่มกล่องเช่นเคยนะครับเอ้ยเดี๋ยว เออใช่ถูกแล้วนะครับสุ่มกล่องนะครับผม หรือว่าใครจะหาแบบฟาร์มเอาก็ให้ไปที่เกาะใหม่ตรงนู้นนะผมเกาะมันจะคล้ายๆกับเกาะตรงนั้นแต่ว่าไม่ใช่นะมันคนละเกาะกันนะครับจะเป็นเกาะใหม่ตรงนั้นเลยนะครับผมเป็นเกาะมังงะนะครับ ของที่ใช้ก็มีสามอย่างที่บอกไปนะมีสมุด นี่นารูโตะกับ อ่าโกคูนะแล้วก็ชาโดว์เมื่อกี้จากการลง dungeon นะครับผม จุดทำนะครับผมบอกเลยว่าเกาะนี้ค่อนข้างสวยนะผมดู ดูดิมังงะเต็มไปหมดเลยบากิด้วยนะ เออบากินารูโตะแบ็คโคเวอร์อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะจุดทำก็อยู่นี่เลยนะครับผม นี่ครับใช้โกคูนารูโตะแล้วก็ชาโดว์อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ตังประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน ฮะ เดี๋ยวดูดู หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน โอ้ลิชิต <laughs> โอเคนะครับผมก็ถ้าของครบแล้วก็มาทำได้เลยนะครับผมนะแต่ผมขอไม่โชว์ให้ดูว่าผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมรู้แค่ทำทำยังไงเฉยๆนะโอเค คนคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะผมคิดว่าจะไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีละกันว่างหรือเปล่านะจ๊ะเราจะมาหาสมุดกันนะครับผมเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ ลูกๆไอ้น้องรักแต่ขอโชว์สักทีละกันนะครับผมว่ามันโกงแค่ไหน ตีแม่งจากระยะไกลเลย